กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว อันไกลโพ้น ริมแม่น้ำโบราณ ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา มีตำนานเล่าขาน ถึงศึกครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างจระเข้ ราชาผู้เกรียงไกร และงูยักษ์ ผู้โหดเหี้ยม จระเข้ราชานามว่า สกุล เป็นผู้ปกครองอาณาจักรใต้น้ำ ด้วยพละกำลังมหาศาล และเขี้ยวเล็บแหลมคม สกุลสร้างความหวาดกลัว ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่เขาปกครองด้วยความยุติธรรม ชาวบ้านต่างเคารพ และยกย่องเขา งูยักษ์นามว่า พญาอสรพิษ อาศัยอยู่ในถ้ำลึก บนภูเขาสูง ด้วยความโลภและโหดร้าย พญาอสรพิษ ออกอาละวาดเข่นฆ่าสัตว์ป่า และชาวบ้าน สร้างความหวาดกลัว ไปทั่ว วันหนึ่ง พญาอสรพิษ ลงมาจากภูเขา มุ่งหน้าสู่แม่น้ำโบราณ ด้วยความหิวโหย มันหมายจะขโมย อาหารจากสัตว์น้ำ สกุลผู้ปกป้องอาณาจักรใต้น้ำ ไม่ยอมให้เกิด เหตุการณ์เลวร้าย จึงลุกขึ้นต่อสู้ กับพญาอสรพิษ ศึกแห่งตำนาน เริ่มต้นขึ้น เสียงคำราม ของสกุลดังก้องไปทั่ว เสียงขู่คำราม ของพญาอสรพิษ สะท้อนก้องไปทั่วขุนเขา พวกมันต่อสู้กันอย่างดุเดือด เขี้ยวเล็บปะทะกัน ฟันฟาดฟัน น้ำในแม่น้ำโคลนขุ่น สัตว์ป่าต่างหวาดกลัว วิ่งหนีไปซ่อน การต่อสู้ ดำเนินไปนานหลายชั่วโมง สกุลใช้พละกำลังมหาศาล ต่อสู้กับพญาอสรพิษ พญาอสรพิษใช้ความร้ายกาจ และพิษร้ายพยายามเอาชนะ สกุลในที่สุด สกุลด้วยความกล้าหาญ และความมุ่งมั่น ก็สามารถเอาชนะพญาอสรพิษได้ พญาอสรพิษ สิ้นใจคาที่ ชัยชนะของสกุล สร้างความโกลาหลไปทั่ว สัตว์ป่าต่างโห่ร้อง ด้วยความดีใจ ชาวบ้านต่างร้องเพลง สรรเสริญสกุลผู้กล้าหาญ สกุลกลายเป็นวีรบุรุษ ผู้ปกป้องผู้อ่อนแอ ตำนานการต่อสู้ ของเขากับพญาอสรพิษ ถูกเล่าขานสืบต่อ มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น สามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ พลังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เราควรปกป้องผู้อ่อนแอ และต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม